ต้องขอสารภาพกับพี่น้องที่อยู่ตรงนี้เลย ว่าหาเสียงมาอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ 4 ชักจะตกหลุมรักระยองมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่ระยองเลยได้ไหมเนี่ย อยู่กรุงเทพแดดก็ร้อนคนอ้อนก็ไม่มี มาอยู่ที่ระยองเลยดีกว่าจะได้เจอกันบ่อยๆเอาไม่เอาพี่น้อง แต่เหตุผลสำคัญ ที่ผมต้องมาปราศัยพูดคุยกับพี่น้องประชาชนอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าอาทิตย์หน้า 10 กันยายน 8 โมงเช้าเป็นต้นไป เรามีนัดกันที่คูหาเลือกตั้งเขต 3 10 กันยากาเบอร์ 1ให้โยพงศธรเท่านั้น เมื่อวานอยู่ที่ชายทะเล ก็บอกพี่น้องไปแล้วว่ามี3เหตุผลหลักว่าทำไมคนระยองต้องเลือกคนนี้เข้าสภา เหตุผลที่หนึ่งก็คือพวกเราพรรคก้าวไกล ทำงานกันเป็นทีม วันนี้นอกจากจะมีผมก็มีเลขาต๋อมมีรังสิมันต์โรม มีพริษไอติมมาผมแล้วก็มีน้องไอซ์จากกรุงเทพเพิ่งกลับไปเมื่อวานเมื่อกี้โทรไปบ่นมาแล้วว่าไอติมทำไมไม่มาอยู่ที่นี่อากาศมันจะได้ร้อนน้อยลงหน่อย โทรไปบ่นกับน้องไอซ์สสบางบอนบอกกลับกรุงเทพไปทำไมมาอยู่ที่ระยองหน่อยมันร้อนเหลือเกิน แต่นี่คือการแสดงให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลของเราแก้ไขปัญหาประชาชนทำงานกันเป็นทีม มีทั้งทีมที่อยู่ที่กรุงเทพมีทั้งทีมที่อยู่ที่ภาคตะวันออกอย่างตอนนี้ก่อนที่จะลืม ในเมื่อมีพี่น้องสื่อมวลชนกำลังติดตามอยู่ขอส่งกำลังใจให้เพื่อนบ้านชาวระยองไปที่จังหวัดตราดด้วย เข้าใจว่าตอนนี้สสโอคนตราดกำลังแก้ปัญหากับผู้ว่า เรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมฉับพลันที่เกิดที่ตราดอยู่ นี่ไงครับสาเหตุเพราะพรรคก้าวไกลของเราทำงานเป็นทีมในเชิงบุคคลด้วยและทำงานเป็นทีมในเชิงพื้นที่ ตั้งแต่พระโขนงบางนาสมุทรปราการชลบุรีฉะเชิงเทราและยองจันทบุรีไปจนถึงตราด ก้าวไกลล้วนๆปะโถ ต้องทั้งภาคตะวันออก เวลาจะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนมันถึงจะสามารถทำงานได้อย่างมีพลัง เหตุผลที่สอง ก็คือในระดับจังหวัดไม่ใช่แค่ในระดับพรรค ระยองทั้งหมดมีอยู่5เขต เขตที่1ก็ของก้าวไกลเขตที่2ก็ของก้าวไกลเขตที่4ก็ของก้าวไกลเขตที่5ก็ของก้าวไกลและเขต3ของพรรคอะไรครับ ก็ต้องก้าวไกลพี่น้อง มันจะได้ทำงานแบบฟูลทีมครบทีม ถ้าเป็นพรรคอื่นทำงานด้วยกันได้ไหมได้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาอยากจะทำงานกับเราหรือเปล่า ตอนเวลาปราศัยก็บอกทำงานได้ทำงานได้พอเลือกตั้งเสร็จไปไหนไม่รู้เลย
นายกหันทางนี้หน่อย
เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าให้เขต3ของบ้านเราเป็นฟันหลอไหนๆก็ซ่อมไปแล้วอย่าให้มีสีอื่นให้ซ่อมไปให้หมด ด้วยความตั้งใจ ที่จะทำงานอย่าง360องศาประชาชนเรียกให้หันไปข้างหลังก็หันไปหาประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขที่โรงพยาบาลแกลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่เรายกกันมาเป็นทีมทำงานเป็นทีมนี่คือเสาหลัก4ต้น ของพี่น้องระนองไอพี่น้องระยอง ไม่ลองดูว่าฟังอยู่หรือเปล่า ก็แกล้งพูดผิดจะได้ดูดิว่าฟังหรือเปล่าว่าพูดอะไรอยู่ แหมพูดผิดไม่ได้เลยนะ นี่คือสี่เสานโยบายสี่สอเสือของระยอง จริงๆอาทิตย์นี้ ว่าจะจัดชุดใหญ่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจัดหนักกว่าเดิมเพราะนอกจากจะสี่เสาหลักที่ได้พูดไปจะเพิ่มมาอีก2อัน ก็คือเรื่องการศึกษานำโดยคุณไอติมแล้วก็เรื่องปัญหายาเสพติดสิ่งเสพติดต่างๆนำโดยรังสิมันต์โรม